ก็ดีใจค่ะเกียรติมากเพราะว่าเราเองเราก็สนับสนุนแบรนด์ของแบบชีอยู่แล้วด้วยอะเงี้ยค่ะซีซีเสื้อผ้าวันนี้เอ็กเซซซอรี่ต่างๆก็มาจากทางแบรนด์ด้วยนะคะก็ดีใจแล้วก็จะได้มาเจอหลายๆคนในงานด้วยค่ะี่เรนนัไยมโอ้โหก็ด้วยงานที่เราต้องทำนะเสื้อผ้าหน้าผงเอ็กเซซซอรี่ต่างๆเป็นสิ่งสำคัญมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็ถามว่าจำเป็นไหมที่สุดด้วยโดยเฉพาะเราด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ใครก็ตายด้วยอะไรเงี้ยมันเข้ากันง่ายนะจริงๆหนูว่ามันอยู่ที่แฟชั่นของแต่ละคนจะมิกแอนด์แมทอย่างอย่างวันนี้ที่ใส่มาแล้วก็เขาเรียกอะไรตามสไตล์ความมั่นใจของเราเสื้อผ้าเราสามารถเลือกที่จะดีไซน์ได้มีทริคมีอะไรพิเศษไหมไรหรือว่าไัมษอะไรอะไรกันกับเสื้อใส่หนูว่าขอแค่ความมั่นใจมากกว่าถ้าเรามั่นใจหรือว่าใส่อะไรก็สวยให้าก่ผ้ฝาใส่สไตล์ ได้คะ่ะก็ฝากแบรนด์ชีอินไว้ด้วยนะคะก็เป็นแบรนด์ที่คือเข้าไปก็คือครอบคลุมครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าอิเล็กเซ็กซ์ซี่ยังไงก็อยากให้ทุกคนแบบกลับตัวเองก็สามารถที่จะแต่งตัวสวยๆเอาแต่บ,บ้านมันก็ทำให้เรามีความมั่นใจเวลาเราทําอะไรก็แล้วแต่ด้วยความมั่นใจแล้วมีความสวยแฟชั่นที่เราแบบเลือกเองได้อะไรงเงี้ยมันก็ทําให้เราแบบจะคุยงานจะออกไปข้างนอกทําอะไรก็แฮปปี้ ติดหนึ่งล้อแล้วกันอะไรเงี้ยสำหรับประเด็นที่หนูพูดอักษรย่อมาอคนก็เลยจับโยงกันตายอะไรเงี้ยสำบก่อนอน้านก็เลยโยงไปมันต้อเรื่องประเด็นนี้อะไรก่อนอื่นก็ต้องต้องขอโทษที่ทําให้เขาเดือดร้อนก่อนเนาะ<อ>เพราะว่าจริงๆหนูอยากให้ทุกคนใจเย็นๆสักนิดนึงแล้วก็อันดับแรกเลยต้องหยุดโยงกันก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าใจความสัมพันธ์ของของเกมในรายการมันคือให้พูดอักษรย่อ ซึ่งจะให้หนูออกมาพูดว่าใช่หรือไม่ใช่พี่เขามันก็มันก็ไม่ได้หรือถ้าพูดเป็นอักษรอื่นฝรั่งก็โดนอีกอะไรเงี้ยไม่ว่าพูดเป็นไทยก็โดนอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเหมือนแบบอันนี้เริ่มระแวงแล้วว่าแบบจเราให้คนอื่นพูดอะไรแบบไปโยคนอื่นพูดใช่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 ค่ะก็แบบกันไงเพราะแบบว่าก่อนหน้านั้นอ่ะเขาก็พูดแบบว่าเฮ้ยโสดเก่าอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เริ่มมาโยงเป็นตบบนี้อะไรเงี้ยไม่อยากให้โยงหยุดโยงเลยหราไหวแล้วคะ ใช่ใช่มันจะได้ไม่เป็นประเด็นจริงๆมันประเด็นมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นแค่เกมช็อตสั้นๆแล้วก็พอเรายงปุ๊บมันก็เป็นเรื่องเราอย่างโดแล้วมันก็ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยเราเองแล้วก็ไม่สบายใจคือโดนแล้วฟ้าคุไม่เจอเลยยังยังไม่ได้เจอยชไจรัดบงแ่ไม่มี <c oughs> ไม่เียนะเนเรื่องนี่คิโยงไปนมันพูด <Christmas> ไม่ได้อ่ะเสอยเยอะรู้พูดแต่ก็ ไอน,นี่อีกเลยเนะี่ยคืออยากให้จบจบจบเพิบเลยให้มันจ,จบที่สุดคือมันเป็น,นมันเป็นแค่เกมเฉยๆที่เราแพ้แล้วเราก็ต้องพูดอักษรย่อออกมาแค่น,นั้นเองมันจะเป็นในจังไรงไม่ว่ามีพูดหรือทำอะไรอย่งังไงมันจะตึงแบบนี้นมามัก็น<อ>้อยใจเนาะทุกสิ่งอย่างเลยอนะ่ะนิดหน่อยก็ไอน,นี่แหละคือทำลำพังแค่ถ้าเราคนเดียวไม่เป็นไรแต่ว่าันนีถ้ามันมีผลกระทบกับคนอื่นพอเรานั่งดูเงี้ยพอมันเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นเราย้อนกลับไปได้เราอุ้งเราไม่น่าพูดเลยเออ น่าไม่น่าเลยอะไรเงี้ยไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นประเด็นด้วยซ้ำเพราะว่าเป็นรายการที่เราก็ถ่ายไว้นานแล้วด้วยอะไรเงี้ยคือเราเล่นสนุกสนุกใช่ใช่อยากทุกคนมองว่าแบบสนุกสนุกไม่ต้องไปมองว่าแบบโอ้เป็นใครจะต้องแบบไปไปโยงหรือไปเจาะไปว่าใครอะไรเงี้ยจริงเราไม่มีจริงจริงมันมีแต่ในความคิดเออเนาะเพราะว่าเราเคยประกาศมาแล้วว่าเออขอสวดกนต์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีหรอกป้าดุเออโอ้ดุนาะ ก็อาจจะมีบ้างมีบ้างไม่มีเลยก็คงเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปเช็คดูละเอียดเท่าไหร่ก็ยังยืนยันนะว่าก่อนอหวัก่อนทำงานก่อนตอนนี้ก็ถ้าจะไม่มีเวลาแม้กระทั่งให้ครอบครัวก็ยังแทบไม่ค่อยจะมีเลยสมมติถึงครอบครัวแล้ะก็ข,ขอหวังของแม่นิดนึงให้ปีนี้ให้ชิ้นใหญ่ให้ตัดใจเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คอมพิีทค่ะ แล้วส่งท้ายปีด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะเริ่มสร้างอะไรให้ตัวเองบ้างแล้วอะไรเงี้ยค่ะเป็นชิ้นเป็นอันรถหรือว่าจะเป็นบ้านอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เหมือนทําให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทาหน้าที่สอนหลักให้ให้สมบูรณ์ก่อนซึ่งคุณแม่เขาก็จะเป็นต้องใช้รถรถอันคันแรกมันค่อนข้างที่จะเก่าก็เลยซื้อให้เป็นของใหม่ต้องมีกับขัอะไรต้องมีคับขัอะไร ก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเขาก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าหนูแทบทําทงานทุกวันแทบจะไม่มีเวลาที่จะได้กลับบ้านอย่างเงี้ยถ้าอะไรที่เราสามารถแบบเติมเต็มให้เขาได้อะไรเงี้ยก็เขาก็รู้ว่าเราเรารักเขาเล้วก็ไม่ไม่ได้รู้เนี่ยเ,นะเป็นแบบตอนนี้เขาบอกเคนะว่าเหมือนเหมือนมาเราก็ไม่ให้แม่พัเหมือนว่ามันไม่ให้ทำงานเลยเ,น,เนี่ยเหมือนฟ้าเท้าห่า เขาก็ดื้อเขาก็อยากขายของวันนีก็ไปขายในวัดบ้างทำรุ่นทำนี่แอบเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เข้าใจเขาว่าบางทีคนคนมีอายุบางทีแบบอยู่บ้านเฉยๆแล้วมันเบื่ออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องอาการโรคต่างๆก็ค่อยๆดีขึ้นจริงๆมันอยู่ที่กําลังใจเขาด้วยแหละช่วงนี้ก็เห็นเขาเลี้ยงหมาปลูกต้นไม้นู่นนี่นั่นก็ดูร่าเริงดีน่าจะไม่ได้มีอะไรให้ต้องเป็นห่วงแอบดื้อบ้างอะไนี้ก็ดื้อเหมือนกันองไปรีเช็คอะไรอยู่ อยู่แล้วค่ะเราก็จะไปตรวจค่าเบาหวานความดันอะไรเนี่ยเดือนเดือนอยู่แล้วต้องแต่คนที่รางวัลใหญ่แพนอยากจะให้รางวัจริงๆว่ามีครบแล้วนะใช่แต่ว่าอาจอาจจะต้องดูต่อไปปีหน้าอะไรเงี้ยอาจจะต้องบอกแม่ว่าหลังจากนี้ก็แต่เราก็คือเราเขาเรียกอะไรอ่ะเราให้เขาประจำเดือเดือนอยู่แล้วในเรื่องค่าใช้จ่ายซัพพอร์ตต่างๆก็จะเป็นของความชิ้นใหญ่ๆอาจจะแบบปีหน้าอาจจะขอเป็นแบบขอซื้อรถให้ตัวเองกโอด ใหตัวเองเพราะว่าปีหน้าเราก็จะยีแปล้วด้วยใช่า้ติดนดับ้วนะสาวาวสาวนาสวยเออแต่คนที่กว่าี้ขงราไ่ม่ดพักเลยขนาดทำงานทุกวันนะเออ จริงๆมันเท่าที่หนูทราบเหมือนได้เป็นหนึ่งในรายชื่อผู้เข้าชิงเฉยๆที่ติดท็อปหนึ่งหนึ่งในร้อยอะไเงี้ยคือไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าเราสวยที่สุดยังไม่ใช่อะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนแบบเจนเย็นนิดนึงสาหรับคนที่แบบว่าไม่เห็นจะสวยเลยนู่นนี่นั่นแต่ว่าท้ายที่สุดก็ไม่ได้อยากให้ประโยชน์เือ สัญญกรรมหรือว่านู่นนี่นั่นเลยบางคนก็ลามไปถึงคุณพ่อคุณแม่ใช่เรารู้สึกว่าบางอย่างก็อาจจะต้องแบบใช้สติแล้วก็ปัญญาในการอ่านข่าวนิดนึงอะไรเงี้ยใช่แต่ส่วนตัวเราก็ขอบคุณทางเว็บไซต์ที่เขาแบบเห็นถึงถึงเขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะเห็นเห็นคุณค่าความสวยงามของเราแล้วกันอะไรเงี้ยแฟนก็รู้มาติดแผนอะไรเียตอนนั้นแบบเราตกใจไปที่มันกลายเป็นประเด็นขที่ทำรวยตอนแรกอ่ะไม่ได้ตกใจว่าเราได้ติดอะไรเงี้ยเพราะเรายังคิดอยู่ว่าเอ้ยมัน เว็บอะไรนะอะไรเงี้ยคือเราเอางเราก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากแต่พอเห็นหลายๆสื่อลงอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีได้ไปอ่านคอมเมนต์บ้างเรารู้สึกตกใจว่าเอ๊ะทำไมคนไทยด้วยกันถึงชอบแบบบูลลี่กันเองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทั้งที่แบบน่าจะมีชื่อคนไทยปิดอยู่ในนั้นก็ก็น่าจะแบบสนับสนุนหรือถ้าไม่ได้สนับสนุนก็ไม่ควรที่จะสร้างความรุนแรงในโซเชียลต่างๆอะไรเงี้ยก็แอบคือเหมือนเริ่มต้นแล้ะ ฟ้าจะาะโดนมาตลอดเลยลอเออเรื่องกับดูดีเรื่องแสก่กรรมเรื่องอะไรเงี้ยมันทําให้เราแบบหยดอกโดใจใจเราลงมาเจอเรื่อเยอะๆสมกนนอะไรอย่างเงี้ยต้องมีนะเพราะว่าพอเราทํางานเยอะๆบางทีอารมณ์อารมณ์เรามันแปรปรวนมันสลวนอะไรเงี้ยแล้วเราพอจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นสักทีนึงแล้วเราเจออะไรที่มันไม่ค่อยน่ารักมันก็ทําให้เรารสึกบบที่เหนื่อยกว่าเดิมเพราะว่า บางทีก็อยากให้คนเห็นถึงความสามารถเพราะเรามาอยู่ตรงนี้เพราะเราอยากจะมีผลงานต่างๆให้ได้ดูหรือนู่นนี่นั่นไม่อยากให้คนไปโฟกัสในจุดที่มันรู้สึกว่าแบบถ้าเขาเสพแล้วเขาไม่มีความสุขหรือนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้อยากให้ให้มองเห็นถึงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามมันคนก็เลยโยงไปที้มันไปลงแทนเลยก็น้อยน็อยต้องมีบ้างน้อยใจน้อยใจดนึง เพราะเราเราเราส่าเราเองเราก็ไม <So> ่เคยแบบไปทําอะไรให้ใครอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็รู้สึกว่าเออบางทีสิ่งที่เราได้รับมันก็เนาะนิดนึงที่ขอย้อนมาเรื่องควรักที่บอกว่าถ้าเป็นคนวงการฟาสต์บอกไว้ว่ามีจิตไหมคะมีใจไหมคะถ้าในนอนาคตจริงๆก็จะคนในวงการหรือว่าคนธรรมดาหนูมองว่าเหมือนกันแหละเหมือนกันใช่ ก็ดูที่ว่าความสบายใจนิสัยเข้ากันได้หรือเปล่าก็ไม่ได้ติดอะไรกลรัวโดนจับจับตามองหอว่าถ้าคนจะจับจ้องต่อให้เป็นคนธรรมดาเขาก็นี่อยู่ดีโค่ดูเนาะโซ่ดูโอเคโซ่ข <c oughs> อบคุณค่ะ